สวัสดีค่ะ มาอีกคลิปนะคะ คลิปนี้อาจจะมาแบบ อาจจะเป็นคลิปที่แบบว่า จะมาอธิบายว่า พาช่องภาเปียก็จะเล่น เล่นไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่มีขึ้นไลฟ์สดแล้วนะคะ เพราะว่า มานั่งพิจารณาดูแล้วเนาะ ว่าการเล่น YouTube ก็จะเล่นแบบ เพลิดเพลินไปเรื่อยๆนะคะ เพลิดเพลินไปเรื่อยๆ ลงคลิปไปเรื่อยๆ เพราะว่าภาเปียก็ นั่งคิดมานานแล้ว คิดมาตั้งแต่ตะตั้งแต่สมัยที่ทำช่องเก่านะจ๊ะ เพราะว่าภาเปียมานั่งพิจารณาดูว่า อนาคตข้างหน้าถ้าเราป่วยถ้าเราไม่สบาย ทาง YouTube เขาไม่ได้มาช่วยมาเยียวยาเรานะ ทำไมถึงพูดแบบนี้ก็คือว่า ถ้าช่องภาเปียมีผ่านกฎหรือผ่านกฎ ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรจ้ะ จะมาชี้แจงว่า ในที่สุดภาเปียก็ได้ไปเห็นช่องช่องนึง คือคนที่อยู่ยุโรปเนี่ย หรือคน ไทยอยู่ที่ยุโรปหรือ คนในยุโรปก็ตามนะคะเราทำงานเราทำงานจะทำงานบริษัทไหนก็ช่างจะทำที่ไหนก็ช่างทางเงินเขาบัญชี ทางยุทางรัฐบาลเขาจะเช็คนะว่าเราเงินมาจากไหนอะไรยังไงนะอย่างเราผ่าน YouTube เงินเข้าบัญชี เขาก็จะหักภาษีเรานะคะหักภาษีเราทำงานให้ YouTube ก็ถือว่าเป็นงานเหมือนกันนะคะ แต่การที่ทำงานให้ YouTube นะคะมันไม่ได้งานไม่ได้เงินทุกเดือนนะมันไม่ได้เงินทุกเดือน เพอเพอก็ได้แค่หาหกเดือนได้ทีหนึ่งปีหนึ่งได้ทีหนึ่งอืมมันจะคุ้มไหมกับการเสียภาษีนะคะ ทีนี้เกิดเราป่วยขึ้นมา YouTube เขาก็ไม่ได้เยียวยาเราเขาไม่ได้มาดูแลเราเขาไม่ได้มาให้เงินค่าดูแลรักษาเรานะคะ อยู่เมืองนอกทำงานหลักก็มีเงินเยียวยาถ้าเราป่วยนะคะทีนี้การป่วยที่เมืองนอก เราไปทำงานหลักของเราไม่ได้เรานอนป่วย ทางรัฐบาลเขาก็ชดเชยให้เราแต่ YouTube เขาไม่ได้มาชดเชยให้เรานะคะเขาไม่ไม่รับรู้อะไรเรื่องของเราเลยนะคะ ที่นี่ การที่เราจะทำได้ก็คือปิด ปิดสร้างรายได้หรือไม่ก็ปิดช่องไปเลยนะคะ ก็ทางรัฐบาลทาง กรมการภาษียังไงเขาก็เช็คนะคะเช็ค นะคะมันก็เป็นงานเนาะถ้าเป็น YouTube ที่ในงาน YouTube มันไม่ได้ การันตีว่ามันจะได้ทุกเดือนหรือได้ทุกปีได้ตลอดไปนะคะ สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือพิจารณาด้วยให้ดีเนาะถ้าในอนาคตข้างหน้าเพราะว่าคนเราไม่รู้อนาคตว่าคุณจะป่วยหรือคุณจะยังแข็งแรงอยู่นะคะ อย่างภาเปียยังยังยังไม่ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะอยู่รอดไปได้กี่สิบปี เพราะว่า สี่สาหาปีข้างหน้าอาจจะป่วยหรือว่าจะป่วยพรุ่งนี้เลยก็ได้นะคะ การป่วยพรุ่งนี้เลยนะคะ สิ่งที่ทำก็คือวิ่งเรื่องอ ของเงินชดเชยหรือเงินดูแลในช่วงป่วยนะคะ แล้ว YouTube เขาก็จะต้อง เช็คว่าเงินจาก YouTube เข้ามาได้ไง แสดงว่าคุณยังทำงานอยู่ขณะที่คุณป่วย นั่นไม่ได้แล้วนะคะ เขาจะเตือนคุณเลยว่า เงินอะไรมาจากไหนที่เข้าบัญชี เขาจะถือว่าคุณทำงานอยู่ ผิดกฎนะคะ คุณจะต้องไปแจ้งทาง YouTube ว่าขอปิด สร้างรายได้ นะคะ ยังยังยัง แต่คุณก็ยังอาจจะ ยังทำทำทำคลิปลงช่องอยู่นะคะ อาจจะได้ไม่รู้นะคะ แต่สิ่งที่ภาเปียทำก็คือ ปิดค่ะ ปิดช่องค่ะ หรือไม่ก็ เล่นไปเรื่อยๆ แบบไม่ได้สร้างรายได้นะคะ ก็ต้องคุณก็ต้องไปแจ้งทางหน่วยรัฐบาลที่คุณอยู่นะคะ ว่าคุณไม่ได้สร้างรายได้จาก YouTube เพราะคุณปิดสร้างรายได้แล้วนะคะ แต่เขาก็คงคิดว่าคุณยังมีบริษัทอยู่ คุณยังมีเป็นเจ้าของช่อง ลักษณะคุณก็ยังมี มีช่องมี channel ของคุณที่ สร้างทำงานขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้เขาอาจจะเข้าใจอย่างนั้นก็ได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคน เข้าใจในการที่ภาเปียมาอธิบายครั้งนี้นะคะ ก็เมื่อกี้ไปตากฝนมาเปียกอาจจะป่วยเลยก็ได้นะคะ มีลูกเห็บตกด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเราไม่รู้อนาคตว่าเราจะจะโอเคไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้ออกไปดูฝนแล้วก็ดูลูกเห็บก็จามแล้วนะคะ อาจจะป่วยยาวเลยก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีงามนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่คือ เป็นลาภอันประเสริฐมากๆเลยที่คุณมีสุขภาพดีนะคะ โชคดีนะคะ บ๊ายบาย โอ้ลูกเห็บ โอ้ โอ้ย ว้ายเปียกเปียกเปียก เปียก โอ้เปียกเปียก โอ้ ตกเต็มเลย โอ้ย